ใครอยากเปลี่ยนมื้ออาหารที่น่าเบื่อให้เป็นมื้ออาหารที่น่าจดจำแบบ Exclusive ห้ามพลาดกับกิจกรรม Cozy Dinner Live Boys Next Door ที่จะชวนท่านมาออกเดทผ่านไลฟ์ซูมโดยกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคม 2564 ยาวไปถึงต้นเดือนตุลาคม สุดฟินกับ 8 หนุ่มที่คุณต้องกรี๊ดสลบ บาสสุรเดช ดุลร่มจำปา คอปเตอร์พานุวัฒน์ คิมมอนวโรดม จากค่าย Star Hunter Entertainment และภูมินเรศ โดมวรนาถ เบนเบนจามิน เอิร์ธธีรพัฒน์ หนุ่มๆ จาก Two Moon 2 The Series หรือเดือนเกี้ยวเดือน 2 พวกเขาทั้ง 8 หนุ่มพร้อมแล้วที่จะมาร่วมกินข้าวไปพร้อมกันในกิจกรรม Cozy Dinner Live Boys Next Door ติดตามรายละเอียดความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ ch3plus.com หรือแอปพลิเคชัน CH3Plus